สวัสดีครับ ครับผม
เราวันนี้ลูก
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเป็นพี่นายแบบหนึ่งวันนะครับผมใช่ก็พักกองซีรีส์มาเป็นพี่นายแบบ ก็คือเปิดมาด้วยสูทขาวเลย สูทขาวกระดุมทอง ซึ่งเป็นลุคที่ชอบมากๆเลยนะ เพราะมันแบบให้ความ clean แล้วก็ elegant ในตัวมัน
ความเป็นเจ้าชาย
อะไรนะครับ
เจ้าชาย
เจ้าชายอนิเมะเหรอ <laughs> ใช่ครับ
นะครับ
เขินเลย
ก่อนจะได้เดินแบบมีการซ้อมเดินแบบเรายังไง
มีครับผมคือจริงๆก็มีซ้อมเดินแบบเป็นนัดคิวเป็นเวิร์กช็อปมาแล้วก็วันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ทุกคนเห็นว่าเดินแบบ4 โมงเย็นใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆมาตั้งแต่6 โมงเช้ามาบล็อกมาเดินแบบมาคุยแผนการว่าจะเดินไปยังไง
แล้วเมื่อกี้เดินเป็นไงมันได้ดังที่แบบว่าคาดหวังไว้เลยไหม
อะไรนะครับ
เมื่อกี้เดินได้ตามที่แบบว่าเราคาดหวัง
ก็จริงๆขอเดินให้ตรงก็พอแล้ว <laughs> ซึ่งก็ทำได้เดินตรงได้ครับผมก็
แต่ว่าเริ่มติดใจเป็นนายแบบที่นายแบบแล้วติดใจแล้ว
เหมือนที่คาดไว้ อ่าภูมิใจภูมิใจ <laughs> ดีใจครับผมได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยครับ
แฟนๆมาให้กำลังใจกันเลย
อ๋อใช่ครับผมก็ ตั้งแต่เดินออกมาก็คือได้ยินมีเสียงกรี๊ดด้วยนะมีเสียงกรี๊ดตบมืออะไรแต่ว่าแบบตบมือแบบเกรงใจเพราะว่ามันเป็นแบบจริงๆมันเป็นที่ที่แบบต้องเงียบๆเนอะว่าแบบได้แค่เสียงตบมืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ แต่เขาก็ เออน่ารักดีน่ารักดีครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาครับ
แต่มีการเห็นเลยนะ
เห็นคือไม่ได้เห็นหรอกก็คือเราเดินไปอ่ะมันก็มืดอยู่แล้วไง เราก็แบบได้ยินจากข้างๆ เลยละเลยละมาเหมมาเหมมา
ติดใจไหมคะ
ดีใจมากๆที่ทุกคนมาใช่
ติดใจการเดินแบบ
ครับ
ติดใจการเดินแบบ
อ๋อดีใจครับผมงานเดินแบบ
ติดใจเดินแบบไหม
อ๋อ ติดใจ <laughs> ติดใจครับผมติดใจงานเดินแบบนี้มากๆครับผมก็ถ้าเกิดแบบมีโอกาสได้เดินแบบของแบรนด์อื่นๆหรือว่าอะไรต่างๆก็อยากจะมาเดิน
เราเตรียมพร้อมยังไงบ้างสำหรับการเป็นแบบนายแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกต่อไปถ้าสมมติแฟนมั่นใจอะไรเงี้ย
อ่าก็คือก่อนอื่นต้องเตรียม ร่างกายแล้วสมาธิคือข้างหลังเวทีก็คือนั่งทำสมาธิครับผมเพราะแบบบางที มันก็ตื่นเต้น ใช่เราก็แบบมานั่งทำสมาธิกับ พี่ๆ ATLAS ใช่เพราะเดินด้วยกัน
พี่นะคะ
ก็มีหลายคนเป็นพี่แล้วมีหลายคนเป็นน้องใช่ครับผมพี่ๆน้องๆ ATLAS ครับผม
ว่าน่าเราแบบ
อ๋อใช่ครับผมก็ได้
ล่าสุดของเรา
ล่าสุดเลยใช่ไหมครับผมก็คือของ Men's Folio สิงคโปร์อันนี้ก็คือถ่ายของ Celine ใช่เป็นอะไรแปลกใหม่มากเลยเนาะก็มีแบบผมหน้าม้าแบบปิดหน้าหมดเลยแล้วก็มีลุคหนึ่งที่แบบไม่ใส่เสื้อเลยแล้วสะพายแค่กระเป๋า แล้วจริงๆอันนั้นอ่ะเป็นอันที่ เกือบไม่ได้ผ่านเข้ารอบแล้ว แต่ว่า editor ที่สิงคโปร์ดันชอบรูปนั้นมากเลยเอามาขึ้นเป็นอันแรกเลย
เป็นพี่ดังเลยนะรูปนั้น
โอ้โหพี่ดังแต่มองไม่เห็นเลยดิผมยาวขนาดนี้
โอ้เป็นพี่ดังเลยนะ
<laughs> โอ้โหจริงๆก็ชอบนะงานถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ก็อยากจะมีงานถ่ายแบบเรื่อยๆเหมือนกันเพราะสนุกกับการถ่ายรูป
พูดถึงของเราจำได้ไหมเดินทางมาถึงใกล้จบ
ใช่ครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนก็เหลือแค่1 EP เท่านั้นนะครับ ก็ตอนนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่า ความเรียกว่า friendship ของพวกเราอ่ะจะจบกันยังไงจะแบบ reunited กันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
จะมีหักมุมไหมคะ
โอ้มีหักมุมไหม คือ มันก็อาจจะมีแต่ว่าคนก็อาจจะคาดเดากันมาบ้างแล้วครับผมก็เห็นอยู่ว่าแบบเอ้ยอย่างคู่นี้เป็นไงไว้ไอวี่ใช่ไหมเออเป็นยังไงนะไว้ไอวี่ end game หรือเปล่าเนี่ยเห็นทุกวันก็รอดูดีกว่าใช่
อ่ะถ้าอย่างนั้นฝากแฟนๆ EP สุดท้าย
ใช่ ครับทุกคนครับก็ฝากด้วยนะครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อน EP 10 นะครับผมเป็น Final EP ของ Summer Night แล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย
Welcome to Star Society.